One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าลูกเพจแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพัดจะมารีวิวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งและสวยมากๆ คันนี้นะคะจะเป็น FC จากจังหวัดสมุทรปราการนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรบ้าง ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้รุ่น Prime รองท็อป model year สองพันยี่สิบสี่ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง แต่สีที่อยู่ด้านข้างพัดจะเป็นสี Titanium Grey คันนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้รองท็อปในรุ่น Prime สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท แต่สีที่อยู่ด้านข้างพัดจะเป็นสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากเจ้าตัวไททันที่หล่ออยู่แล้วเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าเข้าไปบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวสกู๊ปด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของตัวหนังสือ Mitsubishi ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ที่ให้มัน match กับตัวสามเหลี่ยมโลโก้มิตซู มาดูกันต่อที่ครอบไฟหน้าตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าแบบดำด้าน และมีตัวหนังสือไททันสีแดง ด้านล่างตัวนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตทรง บี อาร์ Sport ท็อปฮอตฮิตของลูกค้าเลยตอนนี้ มีหูหลอกสีแดงนะคะ และมีไฟ แอล อี ดี มาดูกันต่อที่ด้านข้างตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อทรง อาร์ บี เอส แบบดำด้าน คันนี้จะใช้เป็นเซตดำด้านทั้งเซตนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อแม็กนะคะ ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ ทรงสปอร์ตขอบ สิบแปด เพิ่มความหล่อด้วยยางขอบ สิบแปด นะคะ ขอบยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้กระจกมองข้างตัวนี้เราใช้วิธีการทำสีดำนะคะ แล้วก็มือเปิดก็ใช้วิธีการทำสีดำเช่นเดียวกัน และใส่เป็นครอบเบ้ามือเปิดนะคะ แบบดำด้านและมีตัวหนังสือไททันสีแดง ในส่วนของกันสาดตัวนี้เราติดตั้งเป็นกันสาดทรงสปอร์ตทั้งสี่ด้านและด้านบนจะเป็นราวหลังคา เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้พัดจะติดตั้งเป็นตัวกันกระแทกนะคะ เป็นเซตดำด้านเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพัดจะพาไปชมภายในของเจ้า Prime เกียร์ออโต้รองท็อปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างออปชั่นนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเรียบร้อยแล้ว กุญแจเป็นกุญแจ push start กุญแจ keyless ป้องกันการโจรกรรมนะคะ และเป็นปุ่มกด push start พวงมาลัยแบบ multifunction มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังกะระยะถอยจอด เราติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถ พร้อม memory card ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะคะ พร้อม wireless ที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วเช่นเดียวกันจ้า มาดูกันต่อที่ด้านข้างตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคนไทรทันนะคะ เหมือนที่พัดเคยแจ้งสติกเกอร์เรามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบมาก หรือลูกค้า จะ modify นะคะ ให้พัดออกแบบให้เราก็มีให้พร้อมนะจ๊ะ ในส่วนของ roll bar ด้านหลังตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็ก Outlander รุ่น Hunter ขายาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกตัวกลางนะคะอ่าพร้อมไฟถอยให้ด้วย และในส่วนของครอบไฟท้ายตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายแบบดำด้านนะจ๊ะ กันชนหลังตัวนี้ก็ทำเหมือน Black Edition เลยนะคะ เป็นการทำสีดำกันชนท้าย และมือเปิดฝาท้ายนะคะ ที่ทำสีดำนะคะ ตัวนี้เราทำให้กับลูกค้ากันไปเลย มาดูในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นเซตดำด้านเช่นเดียวกัน และมีตัวหนังสือไททันสีแดง เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะ เจ้าสี่ประตูเกียร์ออโต้รองท็อปรุ่น Prime นะคะ ที่แต่งจัดเต็มหล่อๆคันนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันจ้า แต่งอย่างจัดเต็มสวยตรงปกตรงใจ บอกเลยว่าต้องช่องมิตซูจริงใจเท่านั้นนะจ๊ะ ลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะ เรามีโปรพิเศษทั้งส่วนลดเน้นๆ ดอกเบี้ยถูกสุดๆ และที่สำคัญแต่งจัดเต็มฟรีแบบนี้ทั้งคันนะคะ ต้องพัดมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งอันดับหนึ่งเท่านั้น ลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ส่วนตัวไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวของพัดเองนะคะ ไม่มีแอดมินนะจ๊ะ พัดจะเป็นผู้ตอบลูกค้าเอง หรือโทรหาพัดที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม สายด่วนสายตรงของพัดนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ ช่องมิตซูจริงใจทางช่อง YouTube แล้วนะคะ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะคะ และสำหรับอีกช่องทางหนึ่งของพัดนะคะ จะเป็นเพจชื่อว่าเพจมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ เข้าไปชมเพจของพัดได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเด็ดขาด จะมีภาพรถแต่งสวยๆและหล่อแบบนี้นะคะ แคมเปญต่างๆ ห้ามพลาดนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งจะเป็น TikTok ชื่อว่าพัดมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบลูกค้ามารับที่โชว์รูมนะคะ คลิปหน้าจะไปเจอกันที่จังหวัดอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดบริการส่งทั่วไทยฟรี แคมเปญดีที่นี่ที่เดียว อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับพัดนะจ๊ะ ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ